ข้างหลังเห็นข้างหลังอีกหนึ่งดอก
อ๋อนี่อีกหนึ่งดอกนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ดอกนี้บานแล้วครับผม
บานหมด วันนี้รับอาสาเป็นตากล้องให้ พาน้องนะครับ
นี่ครับ มาดูกันชัดๆเลยครับผม
โอเคครับ วันนี้พาน้องเขาจะเอาเห็ดไปทำเมนูอะไรก็ เดี๋ยวก็รอมาลุ้นมาชมกันครับ
วันนี้จะมาทำ เอ่อเห็ดระโงก เรียงใส่ใบมะขามนะครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนี่นะครับที่เราต้องใส่มีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับที่เราจะเตรียมไว้ ใส่เทใส่เลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดได้ที่แล้วนะครับ ดูกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ มีกระเทียมมีพริก มีหอมนะครับ ใส่เลยครับ แล้วก็มีคนอร์นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ได้ที่แล้วนะครับที่ว่าเราใส่ตะไคร้ใส่พริกใส่ ข่าอะไรใบมะขามเราจะใส่พอประมาณนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับนะครับ นี่ครับ คนนะครับ เพราะใบมะใบมะขามอ่อนจะทำให้ ให้เกิดความเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ ตัวนี้ได้ความหอมแล้วนะครับจาก ข่าตะไคร้ครับใบมะกรูด ให้มันแบบเปื่อยนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ เห็ดระโงกตามลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับเดือดผุดๆแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาใส่เลยนะครับ นี่ครับเห็ดระโงกครับสดๆที่เราได้มานะครับ เรามาเทใส่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวคนสักหน่อยนะครับ มันเข้ากัน หอมครับหอม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับที่เราใส่เห็ดไปนะครับ ดูครับเดี๋ยวเรามาปรุงรส นี่ครับ ที่เราเตรียมไว้นี่จะเป็นรสดีนะครับ กับผงนัวนะครับ เราใส่พอประมาณนะครับแล้วแต่คนชอบ ใส่มากใส่น้อย แต่ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยที่ว่าขาดไม่ได้นะครับ น้ำปลาร้านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับจะใส่มากใส่น้อย น้ำปลาร้าแต่ของผมนี่คือผมจะเทใส่เลยนะครับผม ที่ผมเตรียมไว้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความหอมนะครับ จากน้ำปลาร้านะครับ ให้มันเกิดความเข้มข้น เดี๋ยวเรามาคนกันนะครับ คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแหลก หอมครับหอม นี่ก็สุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามายกตักใส่จาน ตอนนี้เราก็ตักใส่จานแล้วนะครับ นี่ครับ